เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมัน ควันมันน่าจะออกจากเทอร์โบมาแล้วมันเครื่องออกมาเนี่ย โรเวอร์คันนี้ครับอาการเป็นแบบนี้ฮะ หัวฉีด เป็นอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้มี ควันดำโชยบุ้ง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  เริ่มค่อยๆขาวครับสักพักค่อยๆขาว ขาวขึ้นขาวขึ้นนะครับแบบนี้ เริ่มไม่ไหวแล้วฮะ ควันขนาดนี้ คือควันพวยพุ่งไปรอบๆหมู่บ้านแล้ว ขับรถขึ้นร้านนะครับก็มีพอมันเป็นด้วยความที่มันเป็นเนินครับน้ำมันเครื่องล้นออกจากท่อไอเสีย เนี่ยฮะน้ำมันเครื่องเยิ้มๆล้นออกมาแบบนี้ ลงพื้นไปแบบนี้ เซอร์นะครับเครื่องเดินเรียบ เครื่องเดินเรียบนะฮะ ดูไม้วัดครับ ชวาบ ไม้วัดไว้ที่ดีกว่าไม่มีน้ำมันเครื่องเลยมีติดไปปลายจี๊ดนึงแต่ไม่รู้ว่าระดับน้ำมันเครื่องมันหรือเปล่า แต่ถ้าระดับนี้ถือว่าน้ำมันเครื่องไม่มีเดี๋ยวดูครับสาเหตุก็คือมันไหลออกมาอย่างนี้จังหวะที่มันขึ้นเนิน รถมันก็จะเอียงลาดชันใช่ไหมน้ำมันเครื่องไหลออกท่อ ก็เดี๋ยวผมจะลองถอยออกมาแล้วก็เอียงรถเข้าไปเข็นดีกว่าไม่สตาร์ทดีกว่า นะครับเราจะเข็นปล่อยไหลลงมานะฮะ ดูที่ท่อไอเสียครับ ไม่ออกอ่ะยังไม่ไหลเลยอีก เอา ไม่ไหลเลย เอาสตาร์ทดิ เฮ้ยออกแล้ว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 นี่พอจังหวะท่อเอียงเนี่ยเห็นไหมน้ำมันหยดลงมาเลยเนี่ย อันนี้แค่เอียงนะเดี๋ยวลองเอียงอีกดิเอาไหลเอก เบรกแรงๆโอ้ น่ะเห็นไหมอันเนี้ยคือมันหยดลงมาจากท่อ เนี่ยมันหยดอันนี้มันล้นมาจากท่อไอเสียเลย เอาหาอะไรมาลองดีกว่ากูว่า เอาลองสตาร์ทหน่อยดิพี่แก้ว น้ำมันข้นคลักเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมัน ควันมันน่าจะออกจากเทอร์โบมาแล้วมันเครื่องออกมาเนี่ย ลงทุนมาก ดูท่าผมถ่ายดิ ต้องมุดลงไปถ่ายเนี่ย